สวัสดีครับหนองมั่งมี Channel นะครับ วันนี้ สิบสี่ เมษายนเขาบอกว่ามีปลาช่อนอยู่ฝั่งตรงข้ามตัวใหญ่มากเดี๋ยวจะให้ดูภาพก่อน นี่นะครับ ตัวใหญ่แต่อยู่ฝั่งตรงข้ามใกล้ๆนี่เอง เดี๋ยวลองจะไปดูกัน วันนี้เราจะไปกับเซียนเล จะได้ตัวหรือเปล่าว่าร่วมกันทีไรก็ไม่ได้ตัวใหญ่สักที <laughs> ปลาช่อนน้อย ลองดูนะครับ เราจะไปดูกัน มันจะได้ไม่ได้ก็ว่ามันไปอีกทีนึง ไปเราไปกัน ตอนนี้ข้ามมาถึงหมายแล้วนะครับ ดูเซียนเลดิเซียนเลกำลังปรับกล้อง ดูสาย <laughs> ดูสายกล้อง สายกล้อง
นี่เลยไทยบ้านจัดเลยเนี่ย
<laughs> อะแดปอะแดป ไปเลย ถือไปด้วยนะ มาไม่กินเลย
โอ้ มีของมาเรียน ตกปลาแบบมาลายา
ไปแล้วครับ เซียนเลไปแล้ว ได้ไซโลมาสองตัวมีตัวตัวใหญ่ๆมูเจ้าสิบึงเอาเว้อ
ภาพขาส่งมา
ต้องเข้าไม้แบบนิ่มๆนะครับ เพราะว่าน้ำมันไม่ลึก ใช่เลยนี่ รอยยืนยังหยายังตายอยู่เลย หมายแรกครับ หมายแรกเซียนเลกัดไปเลย
วัดในกล้องกระเทือน
นี่กัดไม่โดนครับ ตัวบักใหญ่เลยท่านผู้ชม อะไรวะ
เป็นรู
กัดโดนไหมเมื่อกี้
มันกัดโดนแต่ว่ามันไปเร็ว
สองตัวแล้วนะมึง มันจะแดกก็เซียนเลยเซียนเลมาลายายาก เซียนเลมาลายายากปล่อยปลาใหญ่สองตัวเลย กูเลยหลอนตามไปด้วยเลย อะไรวะ ทำไมไม่กัดมากัดเทพปลาช่อนอย่างงี้มา
หูปากฉีกเลยเหี้ย เปลี่ยน ไงบอกแล้วหนาตู้มพ่อไม่ตี
กูยังไม่ตีกูไล่อยู่ กูยังไล่อยู่มันก็เดินไปแล้วแล้วกูก็ตี
แม่งสวย
อยากจะตีอยู่แต่ไล่มานี่อยู่มันกัดกูโดนนี่ ไม่บอกว่าปลามันกัดใกล้กูก็เห็นอยู่
อันนี้บอกอะ
นี่มันกำลังไล่กัดอยู่ ไล่มายึกยักยึกยักหลายทีแล้วไอ้ตัวมันก็พลาดแล้วกัน
ดำขึ้นอย่างเดียวรุ่นเนี่ยไกลขนาดนี้วัดปิวอะ กัดที่นั่นเลยตัวหน่อยพ่อไหม
กูว่าตัวนี้
ไอ้เหี้ยกัดบุ๊บบุ๊บโดนสอง
ปลาใหญ่ไม่น่าจะกัดแรงขนาดนี้
แม่งโดดตู้มเลย มันกัดทุกไม่อ่ะ อือหือ แม่นเกิน
เอาละมึงอ่ะได้ตัวแค่นั้นละวาสนามึง เอานิ้วมือนี่แหละ
ศาสนาปลาตัวน้อยอีหลีวะ
ออนออนนี่หลีวะ นี่มึงยังเจอเทพซ่อนนี่นี่ ดอกแรกครับโดนเลยตัวเบิ่มเลย เท่ากันเลย อืม
เขาบอกว่ามีปลาใหญ่
เขาเล่าว่ามีแต่ตัวใหญ่ๆครับดูเราได้ดู สองตัวแล้ว ไซส์เดียวกันเลย มันจะกัดเป็นพอ มันไม่เหมือนใครมันเป็นเหยื่อพิการ <laughs> มันโดนไหมเนี่ย มันกัดโดนไหมเนี่ย
แต่ในเช็คสายมันดิ้นดิ้นอยู่นะ
มึงต้องแค่สายอีกเลย <laughs> อ่อนอ่อนมากเลยครับ เซียนเลมาลายาอยาก <laughs> พัดเป็นซิปแล้ว อะไรวะ
ที่เราพวกยังไม่เช็คสายที่เรา หลอนอ่ะ สองคนไหน
อู้ ไผ่พังเลยเห็นไหม นี่ตัวนี้ไซโล ไผ่พังไผ่พังเดี๋ยวมึงโดนเดี๋ยวมึงโดนให้ฟังนะ เรียบร้อยมึงเป็นไง
กัดใกล้เหรอไอ้สัตว์กัดใกล้เหรอ
<laughs> ดูครับไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่
กัดใกล้เหรอ นี่ครับ
<laughs> มึงไม่พลาดหรอกดอกนี้นะมึงกัดจ้อขนาดนี้
ดำขึ้นเลย
ตั้งสมาธิเหลือเกิน
ดำขึ้นเลยดอกนี้ รุ่นนี้นะที่รุดสองตัวนั่นนะ
อืม ขี่กันรุ่นนี้เหรอวะ
One hour past.
หนึ่งชั่วโมงผ่านไป
เราก็ตีประมาณ มาแล้วประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ ปลาก็เริ่มจะไม่ค่อยกัดแล้ววันนี้เราก็จะ หยุดละสรุปละ ครับวันนี้กับเซียนเลก็ได้กันมาผมได้ตัวหนึ่งเซียนเลได้สองครับ ก็มาดูผลงานกันครับ ก็ไซส์ใหญ่อยู่เหมือนกันมีตัวหนึ่ง หลุดเยอะครับ เอาเป็นว่าเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะพามาแก้มือใหม่หมายนี้นะครับ น่าจะได้อีกหลายตัวอยู่ว่าปลามันมาจาก บ่อ ของในฟาร์มไก่นะครับ มันจะขึ้นมาไข่ น่าจะได้อีกหลายตัวอยู่ เดี๋ยวพามาแก้มือใหม่พรุ่งนี้ถ้ามีเวลาก็จะพามา สำหรับวันนี้ก็ ผลงานก็ได้แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ อย่าลืมฝากกดแชร์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับ มีอะไรก็กดไปให้หมดเลยครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณที่รับชมนะคะ